สวัสดีครับสุดหล่อมาแต่ควายจะดึงข้างหลังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องแลบของคนรักธรรมชาติ
รู้สึกว่าชุดนี้มันคุณภาพชีวิตมันดีเกินไปอะเราต้องเปลี่ยนชุดละแต่พอมาอ่าน option ก็คือไม่มีอะไรดีเท่าชุดนั้นแล้วอะ
<laughs>
เดี๋ยว <laughs> เครื่องบินมีสามลำแต่สองลำนี้ไม่รู้แล้วมีสองคนคือใครแล้วหุ่นและลำที่สามนี่จะเป็นใครใส่มาวะไม่มีคนใส่เลยล่ะ เฮ้ยจอร์จอยู่น่าจะเป็นลำที่สาม
งางางา
นายหมายถึงอะไรวะเพื่อน
เออรุ่นไม่ใช่ที่มึงตัดอ่ะหุ่นยนต์ทอด
หุ่นยนต์ทอด
เนี่ย
งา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 
แต่ไปลาหุ่นยนต์ทอด
อันนี้ งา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 
พร้อมละ โอ้โหพี่ดิบสายตั้งป้อมเหรอ
เออแต่ป้อม
เอาตังค์ก็การเล่นสุดไปเลย เราต้องการฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
โอ้ยมันมาแล้วเพื่อน กันหมดกันรอบทิศ
ไหวไหม เอาไปป้อมปืนกูทำงานซะพวกมึงโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหย
ผมเรียกสะพายทิ้งไว้ก่อนเลยนะ
โอเคครับ
ได้เลยครับ อะไรนะเฮ้ยระเบิด
โอ้โหอยู่นู่น
เออไอ้เนี่ยโอ้โหมันยิงกูล้มเลย
เฮ้ยหลังโอ้โห
โอ้ยชิบหายฮักมาฮักมาฮักมา
แบฮัก
เฮ้ย
นี่แหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหลงมาเยอะจัด
ไอ้เหี้ยระเบิด โอ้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 ยเหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยเด้งซ้ายเด้งขวาเลยกู
เอ้ยตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
ขาแดง
ไม่รู้กลัวบ้องยิงแหละ
กำลังถามว่ามันคือไอ้ตกที่หุ่นใช่เปล่า แต่มึงพูดงี้น่าจะไม่ใช่ละ
โอ้ยอุ้ยแม็กระเบิดเต็มเลยที่กู
อุ้ยเชี่ยระเบิด ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกระเด็นออกมาเราไม่ได้หนี
มึงตัวเนี่ย ว้า
ไม่อันใหม่ว่ะ
มึงใครเนี่ย
เหี้ยเจาะไม่เข้าไอ้เหี้ยทำไมกระสุนแกวันนี้
ยิงตรงไหนวะ
น่ายังหลัง
ไม่มีไว้ข้างหลังไม่มีอะไรเลย
เปิดขาอะไรเงี้ย
พังยากพังเยิน
ยิงขามาแล้วเพื่อนอ๋อนี่ไงลิงยุงยิงตรงตูดทั้งหลังมัน ตรงตูดยิงตรงตูดตรงตูดมันมีไอ้นี่อยู่โอ้ยิงไม่พังว่ะยิงไม่เข้า
เฮือ
อ้าว ระเบิด
เฮือ
ปืนสามเนี่ยเข้าไอ้เหี้ย
โอ้ยแบงค์มันยืนจูบมึงเลยอะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหสารพัดของกิ๊ก
หมดเยอะ
ระเบิด โอ้โหโอ้โห
โอ้โหขาตีนไอ้เหี้ยตีนตีน
กำลังกดของเลยโอ้
โอ้
ไอ้ย่อยเด้งไม่พักเลยเดี๋ยว
<laughs>
เครื่องบินช่วยหน่อยโอ้โหระเบิดเฮียเนี่ย What the fuck
โอ้โห
ใจเย็นแล้วหุ่นกูอยู่ข้างบนเดี๋ยว สวยชิบหาย โอ้แขนขวาผม มอบโอ้โห
โอ้อยากได้เฮลบอมเว้ย ตาย
กูโดนระเบิดดันออกมาไอ้เหี้ย
งั้นผมขออนุญาตกลับเข้าบ้านเหมือนเดิม
โอ้ย
เฮ้ยครับพี่ไม่รู้ยิ้มก่อน ขอเป่ากระหม่อมมึงหน่อย
งั้นก็โดนลูกนี้กูละ
โอ้ยเหี้ยกระเด็นกระระเบิดแล้วมาแล้วระเบิดแล้ว
เด้งไม่พักเลย
ฮักยิงฮักต้องยิงข้างหลังใช่ดิม
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนตายสักทีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเด้งไม่พักเลย
<laughs>
โอ้โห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 แล้ว
โอ้ใครเผากูเนี่ย โอ้ย
ฮัก ไม่รู้ว่ากูเข้าแล้ว
นี่ไหนวะ โอ้ เหี้ยเอ้ย บอล โอ้ อะ
ผมขอโทษทีผม
บอล บอล
ผมต้องขอกลับบ้านแล้ว
บอล เฮ้ย รอดสิ
ไม่รู้ผมอยากกลับบ้าน
ถึงแล้วจะถึงแล้วกูถึงโอ้ย
ผมมีลูกมีเมีย
กูโดนเผากูโดนเผา
มึงโดนจับทำ
เฮ้ย
Automaton ซะเพื่อน ลาก่อนทหาร
ขอโทษจาดิม
ผมจำคุณไว้
กูมาถึงด่านแล้วไอ้เหี้ยกูจะมันแบบนี้แล้ว
ขอโทษกูยื้อต่อไปไม่ไหวแล้ว
เฟตูเอ็กซ์แทรก
ไอ้เหี้ยมันมีระบบแบบว่าจับขาเครื่องบินได้ไหมไอ้เหี้ยกูจะได้เกาะไปด้วยเลยสัส
กูไม่รอดเพื่อนมึงดูความเร็วของยานดิมึงจับขาตัวมึงแหลกได้เลยนะ
ไอ้
ออกนอกชั้นบรรยากาศมึงตายแล้ว
กูยอมตายนอกโลกดีกว่ากูมาโดนลุมถึงตรงเนี้ยไอ้เหี้ยยังดีกว่าอีกไอ้สัสเย็ดไหม
โดนลุก อ่า ดีม โอเคนะไซ
<laughs>